สบายดีสบายดีท่านผู้ชมทุกๆคนที่เข้ามารับชมในตอนนี้เนาะมื้อนี้กะโต่ยก็มีโอกาสดีสิมาบอกข่าวดีให้ทุกคนได้ฟังเนาะข่าวดีของโต่ยนี่แหละเนาะแล้วก็ข่าวดีของไอ้ทอนกับไอ้เป้นำแล้วก็อาหลีนำเนาะ <laughs> อาหลีหรือว่ากีตาร์เนาะที่ว่ามาอยู่นี่ก็ค่อนข้างว่า <coughs> กลางคืนมามันสิร้อนเนาะแล้วก็บ่มีไฟฟ้าใช้เนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็มีก็ได้ใช้พัดลมได้ใช้พัดลมแล้วก็มีไฟเปิดให้มีความสว่างเนาะแต่ละมื้อก็อยู่แบบมืดๆเนาะโต่ยก็อยู่แบบว่าคันอยู่ตอนกลางคืนเนี่ยมันก็ค่อนข้างว่าบ่สะดวกเนาะหลักๆก็คือน้ำแหละทุกคนเดี๋ยวนี้มันบ่มีน้ำใช้เนาะเห็นบ่
อันบ่ข้ามทางเดินอยู่นะว้าว
นี่ <laughs>
เอาเบ้าที่บ่จับตายตาย
ตอนนี้นี่รู้สึกว่ามันน้ำบ่เหลือแล้วเห็นบ่
เมื่อยเลยบอกว่า
นี่ตอนนี้ก็เลยแบบว่า
มันเอาใส่
เอาไฟมาเฮาขอต่อไฟนำคนอื่นก่อนเนาะตอนนี้ก็สร้างเพิ่นก็หาก็มาฮอดมื้อนี้
เขาสิเร่งเวียกเขาสิมาขวนเวียกว่าซั่น
อืม
หัวหน้านะ
เป็นจั่งใดอ้ายกงเต้ข่อยใกล้แล้ววะ
โอ้ย ยังบ่ทันเข้านะแต่กองเตอร์น้อยก็ยังบ่มีอยู่บ่อนค่อยเฮ็ดเวียกให้แฮงบริษัทยังบ่ได้ปานนี้ตั้งเสาดึงสายไปแล้วละยังบ่ทันได้
อืม
อู้ยังมาค่อยเอาท่าเอามันซาก็เมืองเฮาก็ซาก็ใส่ทะเลเลย
อ๋อ
แม่นเขาบ่มีหรือว่าเดี๋ยว
ยังอ่ะยัง
นี่ตอนนี้เพิ่นก็มาใส่อ่าพวกสวิตช์เนาะที่ว่าสิเอาไฟเข้าเรือนก็มีหลายๆอันแหละเพราะว่าตัวนี้นี่ตัวนี้มันเฮาจ่ายเงินไปแล้วแม่นบ่
โอ้แล้วแล้วอันนี้นะเอาไปได้อันนี้นะ
เออเรียบร้อยแล้วเนาะอันนี้เฮาจ่ายเงินไปเรียบร้อยเนาะ
เออเอาเอาไปประกอบซื่อๆ
ตอนนี้เพิ่นก็เอามาประกอบให้แล้วก็
เอาไปประกอบแล้วก็สินั่นตึม
คันสิว่าไฟฟ้าเดี๋ยวนี้เฮาละแม่นเฮาขอต่อนำเพิ่นเนาะเดี๋ยวนี้เพิ่นก็อนุญาตให้ต่อแล้วก็มีไฟให้ต่อเรียบร้อยเนาะมื้อนี้
เออก็ได้ใส่แล้วแหละมื้อแลง
ก็ขอให้มันได้ใช้มื้อนี้
ได้ได้
เพราะว่าเขาเจ้ามาอยู่ก็เบิ่งแหมน้ำอยู่กะลงบ่มีเลย
เออจะว่าละ
มันบ่มีน้ำให้ใช้เลยก็คืออีตนเขาอยู่ก็เลยแบบว่าอยากมี
ตัวหือ คุมอยู่อันนั้นอยู่ในไฟพุ่นนะพระเจ้าไปดูสิบปลายเฮกเออสาวปลายสามสิบปลายเฮกตาร์
เนาะนี่มา อืม เฮ็ดอิหยังเจ้าเฮ็ดหยังแล่นไฟให้เขา
เออเขาเจ้าปลุกอันหอพักเอออันบนพักบนอันนั้นน่ะนะเลือดอันไปเล่นไฟให้เขาเจ้าพวกเฮ็ดเพดานแล้วเฮาเฮ็ดไฟสินะซะนี้ก็
โอ้ยบ่ได้อยู่บ่ได้เซาเนาะรวยแล้วบ่
บ่ก็บ่รวยบ่ยังพอได้กินได้ยากนี่แหละ
รวยติบ่บ่ได้อยู่บ่ได้เซาเฮ็ดเวียกเบิดมื้อเบิดมื้อน่ะ
ก็พอได้กิ นเอาผู้เดียวเฮาจ้างคนไปเขาพัดบ่บ่เข้าใจกับเฮา
เขาบ่เข้าใจเจ้าเลยเจ้าบ่เข้าใจเขา
เขาบ่เขาเฮ็ดเขาเขาบ่เฮ็ดคือเฮา
คือใกล้กัน
เขาบ่เฮ็ดอันเป็นคือเฮาเขาบ่ทันว่าอันนั้นก็ซ้ำเขาไปนั่งเอาเงินเป็นมือละละเฮาก็บ่ฟ้าวเอาฟ้าวเอาไปมื้อใดมันอันเวียกแล้วเฮาก็ไปซั่นนะ
เอา ตัวเอาต่อไฟจากเสาไฟฟ้าหั่นมันบ่ยากว่ะ
เอาบ่แล้วต่ออยู่กงเตอร์เขาให้ต่อกงเตอร์ต่อ
ต่อกงเตอร์หั่นล่ะ
เออสิว่ายากหยัง
ใส่กรุ๊บแล้วก็แล้วซื่อว่ะ
เออก็
หั่นซื้อหั่นซื้อแล้วก็เลี้ยวซื้อ
เฮาเฮ็ดนี่ก่อนเฮาเฮ็ดตัวนี้
สาธุให้มันได้ใช้มื้อนี้ซะ
ให้เฮา ได้เฮ็ดนี่แหละเขาก็แต่งไปแล้วก็ออกไปลัดไปพี่ดอกบ่ขี่รถไปดอกครับบัดนี้ย่างไปพี่บ่ฮุกละติ
ย่างก็ย่างเดี๋ยวข่อยสิย่างน้ำก็ได้
อืมบ่เฮาไปดึงสายฮะ
ข่อย ย่างไปทางลัดนี่เขาก็ลัดคือกันเขาไปซื้อเครื่องซื้อของเขาก็ย่างลัดทางนี้แหละ
อืมเฮาบ่ไปละออกไปบ้านเดียวมันรอด
โอ้ยอย่าว่าแต่เจ้าข่อยยังบ่อยากออกไป
<laughs>
คันว่าบ่เอารถอันนี้มาบ่ได้มาได้ได้นี่น่ะ
เออคนใดแล้วฮะ
คันบ่แม่นโฟร์วินน่ะรถฮอนไดข่อยยังเอามาบ่ได้ข่อยยังขี่รถจักรมา
คนใดหันแล้วเลยเว้ากับพ่อจังบ่ฮู้จักหยังเลยละ
เพิ่นจนน่ะเพิ่นจนโทรมาว่าอ้าวเขาเข้าทางใดเพิ่นว่าเขาคือบ่เที่ยวละเที่ยวเนาะเที่ยวจังได๋น้ำหงละมาก็มาบ่ได้
เออ มาบ่เอาเข้ามันก็มาบ่จะพาเอาเข้าทบิดนะ
อืม เคยมาตอนนั้นละมันมาได้อยู่บ่เดี๋ยวนี้มันมาบ่ได้แล้วแม่นบ่
เออ บ่เห็น <laughs> เออเอาไปทางใดบ่ดีวะ
แล่นไฟตั้งแต่น้ำบ่ท่วมพุ่นน่ะจนน้ำท่วมก็ยังบ่ได้บัดนี้
อืม บ่ได้ยังบ่ได้ห่านี่นะไปก็อยากให้ได้อยากได้ให้อยู่
แม่นเขาบ่มันเขาบ่มีเนาะ
เขาบ่มีมันบ่ทันเข้ามาสาขาแล้วก็ถือว่าบ่ได้ก็คันเข้ามาสาขาแล้วมันก็ได้
เออ
กงเตอร์อยากเอายากเนาะ
โอ้มันอันนั้นนะ
ข่อยบ่เข้าใจคือยาก
คอมพิวเตอร์นี่แต่เขาท่อเงินไว้เป็นสองสามเดือนยังบ่ได้นะ
แต่มันขายเครื่องเด้ออันรัดน่ะ
เออก็เอาคือใส่ธานีเขาเทื่อแล้วได้สี่เดือนก็ยังบ่มีบัดมาแล้วเขาก็ให้เป็นเดือนเป็นเดือนเป็นเดือนไปซ้ำได้บัดนั้นน่ะสุดท้ายเขามาติดตั้งเอาบัดนี้เขาหน่วยงานเขามาติดตั้งซับเขามาติดตั้งเอง
ที่จริงการเล่นกงกงเตอร์นี่มันก็ใช้เวลาโดนอยู่แล้วเนาะมาแต่กี้แล้วเนาะมันต้องได้ใช้เวลาคันสิว่าก็ตามคิว
คิวเขาแหละ
ตามคิวที่ว่าเพิ่นจัดสรรมาโอ้อย่าว่ายากเนาะแป้นอันนี้มันอยู่เฮือนเจ้าหั่นบ่
อยู่พี่แหล้วเอามือประกอบมันมุยไฟดิ
เฮานะซื้อมาเมื่อใด
อีพ่อไอ้ลุงนี่ซื้อให้พ่อเจ้าซื้อซื้อแล้วเอามือประกอบพุ้นจนว่าก็
โอ้ตัวอันนั้นน่ะตัวตัวหูเสียบน่ะบ่เอาสามตา
บ่ได้เอาตัวนี้ดิก็ตัวนี้ได้ถือว่ามันดีกว่าสามตา
แม่นซะบ่
สามตามักย้อย
แต่สามตามันเสียบได้หลายอย่าง
มักย้อย อันนี้ก็สามคือกัน
สามใช้สอง
นี่
สองหู
สามหูสามตานะ
บ่นะเวลาเขาเสียบไปว่าอันน่ะเครื่องไฟฟ้าที่มันมีสามหูนะ
โอ้ อืมอืมอืมแนวนั้นวะ
แม่น
ปลาเก๋าเขาเอิ้นนะ
เออปลั๊กกาวหั่นละกะยาเนาะก็ใส่พวกอันน่ะอะแดปเตอร์ใส่อิหยังใส่เอามีแฮงบ่เจ้าบัดนี้บ่มีแต่เจ้าดอกมีแฮงข้อยก็มีแฮงคือกัน <laughs> มาสวยๆอันนี้ก็อยากแบบอยากเปิดพัดลมใส่สวยๆแล้วก็นอนอยู่กองตารางคักๆนี่นะมันเชื่อว่ามันลำบากแท้สิเด้กลางคืนมาก็พอได้ไต้ไฟไต้ให้กบให้เขียดให้ปลาไปซะละพอมีแมงไม้ล่นไปลงหนองหั่นให้ปลากินแน่
โอ้มีไฟแดงมันนั่นเนี่ย
ก็คือสิสบายไปแน่ ສະຫຼອງເດີ້ โดดหนองเด้อเจ้ามื้อนี้
คือเก่า
ຮະ
คือเก่า
<laughs> ເພາະວ່າ ເອີ ອ້າຍ ບໍ່ແມ່ນອ້າຍແລ້ວເດ້ເນາະລຸ້ນນີ້
เออเป็นหยัง
<laughs>
คนน้อยแล้วเฮ็ดจังได๋วะจังได๋
ອັນນ່າ ຂ້ອຍຢາກໃຫ້ເຈົ້າແນະນຳເລື່ອງອັນນ່າ ໂປ້ມນ້ຳນີ້ນະ ມັນ ລຸ້ນໃດดี้ ເດ້ວະ
โอ ได้นี่วะ
ແມ່ນໃດ ນ້ຳ
ได้นี่จะเป็นได้อุโต้ก็ได้แต่บ่บ่จำเป็นถึงว่าไดไนกี้ดอกอุโต้อันแบบว่าสองหูดังนี่แต่ว่าดันมันอยู่ถึงของจีนเด้ที่
ລາຄາປະມານ
ราคาประมาณเจ็ดแสน
ໂອ້ ว่ะ
ราวๆนี้
ອືມໆ ຄັນວ່າລາຄານັ້ນ ມັນເປັນໂອໂຕ້ຫຼືວ່າເຈັດແສນຫັ້ນ
อุโต้
ເອີ ໄປຊື້ຢູ່ໃສນ້ອບັດນີ້
วายมีฮานอยู่ใส่มีเบิด
ຂ້ອຍເອົາເຕັມແຕ່ເຮົາບໍ່ຮູ້ລຸ້ນເດ້
เออแต่ถามเขาเจ้าบอกว่าเดี๋ยวนี้ราคาตัวตัวนี้ราคานี้ตัวนี้ราคาเท่านี้เขาบอกให้ตัวนึงราคาห้าแสนห้าราคาตัวนึงก็ราคา
ອືມ ອໍ ມັນ ມັນ ມັນມັກເພບໍ່
เจ็ดแสน แม่น
ເຈັດແສນ ຮະ
เจ็ดแสนนี้มันบ่ปานใดมันถือว่าบ่เพ
ບໍ່ຄ່ອຍເພບໍ່ ຫຼືຈັ່ງໃດ
บ่ใครเพปานใดเจ็ดแสนเพราะว่ามันมันจะอยู่ในมันจะมีขดลวดขดทองมันก็
ອືມ ຂ້ອຍ ບໍ່ຂ້ອຍ ບໍ່ຮູ້ວ່າ ເວລາໃຊ້ມາມັນ
ลวดมันจะเป็นทอง ถ้าว่าอันตัวนั้นมื้อเดียวคือจังฮานเวียดฮานหยังเขาว่ามันจะเป็นกันอันโลนะบ่เป็นทอง
ອືມ ຂ້ອຍຢາກໃຫ້ຫຼາຍໆຄົນແນະນຳມາ ເພາະ ວ່າເຂົາເຈົ້າເຄີຍໃຊ້ຫັ້ນນະ ຕົວລາຄາ ກໍປານກາງກໍມີຢູ່ຫັ້ນນະ
แม่นละ อืม แม่นละ
ກໍຄັນວ່າຊິໄປເອົາຕົວສາມລ້ານສີ່ລ້ານ ຂ້ອຍກໍຢາກໜັກຂ້ອຍ
เออไนกี้นะไนกี้สี่ล้านห้าเด้ของญี่ปุ่นนะ
ແມ່ນ ແຕ່ວ່າມັນກໍດີແມ່ນບໍ່
ดีอันนั้นนะโอ้ย
ມັນດີ ຢູ່ແຕ່ຂ້ອຍກໍ ບໍ່ໄຫວ
ไปถามอยู่ตั้งเจริญมื้อเช้านี้
เท่าไหร่ฮะนะ
สามล้านปลาย
ຖາມຕ່າງ ຈະເລີນ ສາມລ້ານເກົ້າ ສີ່ລ້ານຊະ
ก็ไล่ไล่สี่ล้านนะ
ແຕ່ ວ່າມັນກໍ
อยู่อยู่แถวเฮานี่เขาไล่สี่ล้านห้า
ວ່າມັນດີບໍ່ ມັນກໍດີຢູ່ ແຕ່ວ່າ
แม่น
ຂ້ອຍກໍຢາກເອົາຕົວທຳມະດາເອົາຫັ້ນນະ
อืม
ທຳມະດາແຕ່ມັນກໍບໍ່ຮູ້ວ່າມັນຊິມັກສໍ້ບໍ່ ຄັນມັນມັກສໍ້ຂ້ອຍກໍບໍ່ ເອົາ
บ่ได้ ธรรมดาก็บ่บ่ค่อยเป็นหยังดอกหนึ่งมาหัวบัวดีสองมาต่อต่อถึกอันนั้นต่อได้มาตรฐานแล้วโอเคแล้ว
ວ່າ ໂອ້ຍ ມັນໄຜຊິມາຕໍ່ໃຫ້ເນາະບັດນີ້
ต่อต่อแล้วต่อแบบเอาเอาเกี่ยวเกี่ยวหันก็ก็ไปตั้งนี่แหละดินจะซ้อจะสั่นเขาก็ไปตั้งให้เขาจับไว้อืม
ມາດຕະຖານນີ້ ວ່າ ຄັນໃຫ້ເຈົ້າມາຕັ້ງ ໃຫ້ກໍໄດ້ຫວາ
งั้นได้สิเป็นหยังโทรหาซื้อมาแล้วก็โทรหาต้องโทรก่อนหน้าเด้
ຄັນ
ขนาดวัตถุคนนาเนี่ยนี่ก็ได้
เออมันคุมเวียกนะวานนี่นะเราลงไปได้
น่ะ
อันนี้ก็ลงเวียกแล้วก็มานะนี่นะอยู่ทางไฟนะอยู่ตีนภูทางขึ้นภูข้าง
ຫັ້ນລະ ບໍ່ຂ້ອຍກໍວ່າຊິບໍ່ລວຍລະບໍ່ ວ່າວຽກບໍ່ເຊົາຈັກບາດ
หมอมันก็เป็นเฮาเวียกเหมานํกัน
ອືມ
เขาเฮ็ดเพดานเขาเฮ็ดไฟให้เขา
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ
เฮาก็แบ่งกันหั่นนะแบ่งกันกินบ่แม่นกินผู้เดียวดอกคันกินผู้เดียวมันก็ห่วยบ่ได้ขี่รถอีห่ากว่า
<laughs> ໂອ້ຍ ລົດອີຫ້າງ ລົດເຮັດວຽກຊື່ຕິບໍ່
เออก็แค่นั้นนะ
ລົດປະຈຳການເນາະ ລົດຄັນ
จับตำแหน่ง
<laughs>
รถประจำตำแหน่ง
โอเคเนาะเดี๋ยวให้เพิ่นเฮ็ดอันนี้ขึ้นแล้วก่อนจื้ออยู่ว่าใส่ใดเป็นใส่ใด
เออ
หึ
แหมก็จืดแล้วเนาะ
ตัวซิได้ใส่เหมือนธรรมดา
หืม มันบ่เป็นธรรมดาดาดา
เหมือนธรรมดาจนจะให้
ไป ฮ่าฮ่า ไปต่อลง
เฮ็ดยังไงวะนี่
ไปต่อไฟพุ่นแล้วบ่
เอาไปต่อมาเลยเอาไปต่ออันนี้ก่อนว่าซะนะ
ว้า
โหดแท้ล่ะ
มันสี่สาย
หึ
เอาต่อแต่สองสายดิ ว่าสายใดมีไฟสายมี
อ๋อ อันนี้ก็แสดงว่าอันน่ะอันนี้ก็มีแต่เอาเกาะไปซื่อๆแม่นบ่
ปะไว้แล้วแล้วต่อมาแล้วค่อยเข้ากระดาน
เดี๋ยวแต่เลย แล้วแต่สร้างสิว่าล่ะ ไปเดี๋ยวค่อยไปนำ
ไป ดึงเสือกก่อน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เสือ
ตอนนี้เรากำลังที่ไป
มาตัด
ฝั่งนั่นเนาะ เป็นฝั่งที่ว่าไปต่อสายอยู่หนทางพู้นแหละเราสิย่างไปเอาเพราะว่า รถมันบ่สะดวกทุกคนเด้ <laughs> มันบ่มีหนทางรถไป ย่างไปเอาดีกว่าไปตามแนวทางสายไฟอยู่ตัวนั้นหั่นล่ะ เนาะ นี่ย่างผ่านต้น หญ้าหวาน อิสราเอล มีคนเที่ยวมาประจำอยู่เส้นทางนี้ก็ได้ ใส่ตัวเลขอยู่บนไหน
บ่แม่นจ้ะ
เบิ่งอยู่บนไหนตัวเลขเดี๋ยวคอยเบิ่งให้
นี่เด้ตัวนี้ตัวนี้บ่แม่น เอามาเบิ่งในนี้
โมเมนต์หน่อยนี่
ตัวนี้ก็บ่แม่นพุ่นยานอยู่ฟังนะ
อ๋อทุกคน พอดีตัวว่าตั้งใจว่าสิมาขอต่อเฮือนหลังนี้ แต่ว่าบังเอิญตัวบ่ได้เบิ่งดีกงเตอร์เขาอยู่ฝั่งนั้นพูนทุกคน ป้าโถตัวอุกใจเลย ขอต่อนำบริเวณอ้อมข้างเขาเจ้าบ่ให้ต่อนะดาไปลมเมื่อกี้นี่นะ ไปลมนำเฮือนเพิ่นที่ว่าอยู่ด้านนั้นเนาะ ไปเฮือนหลังสีชมพู ใช่ปะ อันนี้เนาะหลังนี้เนาะ กาเพิ่นกาอนุญาตให้ต่อนำได้ทุกคนแบบว่าตัวกะขอแบบว่า ขอใช้แบบว่าตัวสิขออนุญาตแบบขอจ่ายเงินให้เฮือนเพิ่นนำเฮือนตัวนำสินะเพราะว่า เฮาถ้ากงเตอร์นี่มันก็ลำบากเนาะเฮาบ่มีไฟฟ้าใช้เฮาลำบากแฮงเฮาก็ต้องแบบรับผิดชอบในเฮือนของเพิ่นนำหั้นนะ
โอ้
ในช่วงนี้
ก็บ่ได้เอาหยังมา
มื้อนี้เฮาก็เลยแบบว่าต้องมาขอต่อเพิ่นแต่ว่าเพิ่นเว้าง่ายง่ายเพิ่นก็โอเคโอเคต่อได้ต่อได้บ่มีปัญหาอันนี้ต้องขอขอบใจเพิ่นอยู่ในคลิปเนาะเพราะว่าอยู่หั่นโต่ยก็ขอขอบใจเพิ่นแล้วก็สิมาขอต่อมาขออนุญาตเพิ่นก็มื้อนี้ก็มาสิมาต่อหวังว่ามื้อนี้สิมีไฟฟ้าใช้เนาะแต่ว่าโต่ยก็สิไปโทรบอกเงินหลังนี้เนาะเพราะว่ากงเตอร์คนละหน่วย <laughs> ในความคิดตัวคิดว่าเพิ่นน่ะนะต่อสายนี้ไปแล้วไปลงกันเลยเนาะคือต่อสายหลังนี้ก็ไปลงหั่นต่อสายหลังนี้ไปลงพุ่นแต่ว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นมีเสาไฟฟ้าอยู่นี่แล้วก็ ต่ออยู่นี่ตัวบ่ได้เบิ่งดีที่จริงกับความผิดของตัวนี่แหละเนาะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย แม่นบ่กงเตอร์ตัวนี้บ่เดี๋ยวค่อยเบิ่งให้
ตัวนี้บ่แม่น
หึ
ตัวนี้
อ่าบ่แม่นบ่แม่นอยู่เทิงพุ่นว่ะ เอ้าอันนี้มันเขามาลักกงเตอร์ไปเลยจังได๋
อ๋อก็คือ
หรือเขาปลดออกวะ
เจ้าย้าย
อ๋อเอาทุกคนเดี๋ยวตัวซีเบิ้งน้ำเพิ่นก่อนเนาะ สี่เจ็ดเจ็ดสองโมเมนตัวนี้เดี๋ยวตัวซีเบิ้งน้ำเพิ่นก่อนเอาละมาคำมามืดทำใจ
เอ้ยบ่เป็นหยังค่อยเคยเฮ็ดเวียกจังซี่เด้
เออเจ้าบ่เฟดยิ้วข่อยที่สิกลับฮอดดอนนู่นพุ่นอยู่
โอ้ยค่อยก็ออกคือกันค่อยก็แฮงขึ้นงอคือกันนั่น
ไปไหน
รถค่อยบ่มีตาเด้
บ่มีบ่มีน้อยหน้าจักหน่อยแฮงบ่มีตาอีก
บ่
โอ้คักเนาะ
รถค่อยบ่
นั่นได้สิได้ไปหาผู้สาวน้อยนะนี่
อ้ายมันค่อยไผค่อยบ่เห็น
<laughs> ไปเขาจึงบ่เห็น <laughs> ฮะ
เอาโคมก็ดีเด้เอาโคมมา
เออเอาโคมมานำก็ได้
มาเอาตัวนี้มาป้อน
หืม
จับทอดทอดเลยไง
แป๊บนึงเอาเอาตัวนี้ปอนทางเทิงนี่หรอ
เออมาเออ
เออดีขึ้นเนาะเอาป้อนอีกวะ
เออมีมีบนหูบ่
นี่
โอเค
คักเนาะ <laughs>
เฮ็ดอิหยัง
อ่าเนาะทุกคนวันนี้ก็ได้ไฟฟ้าใช้แล้วเนาะ
โอ้มีแหงเนาะ
เบิ่ง เอาบอลเปิดไฟอีใส่บอลเปิดไฟ
ฮะ
บอลเปิดไฟอีใส่
อยู่เหิงพุ่นนะ
อ้าวว่ะโอ้ไปเปิดจุดถึงกับบอกคักแล้ววันนี้ก็ซีมีแฮงแล้วทุกคนนี่
นี่
ลักๆเนาะ
ขนมอิตาลี
<laughs> หาตาลิ
อิตาลี
<laughs> เป็นมุกที่นี่ <laughs>
ที่ชื่อเพนอ่ะ
อ้าวไปเฮ็ดหยังมาหั่น
เอาน้ำต้นน้ำน้อง
<laughs> อ้าวลงกับบ่บอกค่อยเว้ยค่อยละท่าเจ้าลงอยู่
แกมักเนาะ
แกงกะแกง
ยานางมีวันนี้
เดี๋ยวนี้เขาก็มีไฟฟ้าใช้เรียบร้อยแล้วนะทุกคนบ่ว่าสิเป็นดอกไฟ้บ่ว่าสิเป็น
โอ ย เฮาอยากกินเป๊ปซี
พัดลมเนาะคือสิ่สบายขึ้นมาล่ะมีไฟฟ้าใช้กะเพิ่นก็มีตู้เย็นละมื้อหน้ากะ
โว้ย
จังสิเอาพวกอันน่ะ
กินเป๊ปซี่เนาะ
ซีนหมูเนาะมาไว้ให้เพิ่นแหน่
กองหน้ากองหลังเป๊ปซี่
เอาอัน
นั่นนะ
ว้าย
เอาชิปประกบ
<laughs> สายนี้ก็เข้ากล้องดีขนาดได้สายดี <laughs>
ว้าย
เอาทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เท่านี้แหละมีแต่ว่าฝากทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์
ไม่ยังเมื่อกี้ต้นจองมาเมื่อกี้น่ะ
เพิ่นเอาอัน
แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวคลิปต่อไปเด้อนี่น้อยๆบนคือที่นอนได้แล้วบัดนี้
เนี่ยต้นจองเหรอเมื่อกี้น่ะ เออ
สองมือมานี่นอนจากว่าลำบากนิดนึงบ่มีพัดลมเนาะนอนกะคือว่าแหละทั้งเทิงมันกลางคืนมันก็อยากเอาเอานะครับลมมันบ่ลวงเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าเนาะ
ต้นจองเลยเมื่อกี้เนาะ เนาะ ไม่น่ะ
มีแฮงละไปเบิ่งตู้เย็นบัดนึงก่อน
อ่าไปเบิ่ง
เอ้ยเบิ่งตู้เย็นมึงดู
มีของกินเต็มเพียบ
หนึ่งสองสามครึบครึบ
ทะลังแท
<laughs> ลิ้นพี่
น
หาก็ใหม่ๆเนาะโอ้เริ่มเย็นละเด้เริ่มเย็นละเด้
<laughs> มันสนิยม
<laughs> เจอกันคลิปหน้า